สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปภังกร ทองทุ่ม วันนี้ผมจะมาอ่านภาษาบาลี บทที่ 16 เรื่องธรรมชาตินี้มีคุณ ทรัพยากรธรรมชาติ หามพิราชน่าพิศวง ควรถนอมไว้ให้ดำรง อยู่ยืนยงคู่โลกา ทั้งดินน้ำลมและไฟ อนุรักษ์ไว้เลิศคุณค่า ราชาศัพท์ขอแถมมา เพลินภาษาบทร้อยกรอง วอนไหว้บูชาเทพารักษ์ ซึ่งทรงปกปักพิทักษ์ป่า คุ้มครองพันธุ์พฤกษ์ไพรพนา อีกเจ้าแห่งภูผาพนาดอน นพพระธรณีมีพระคุณ ทรงค้ำจุนสรรพสัตว์สโมสร สร้างถิ่นฐานเคหสถาพร เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผู้คน เป็นหลักแหล่งทำมาหากิน ทั้งผืนดินหาดทรายและพื้นดินหาดทรายหลายแห่งหน น้อมสักการะพระคงคา ห้วยละหาน หานธารา ทุกถิ่นที่ หล่อเลี้ยงโลก ชุ่มฉ่ำนำชีวี จึงมากมีคำอุดม อุดมสุขสมบูรณ์ ไหว้ตะวันจันทรานภากาศ ส่องแสงสาดสว่างไสวไม่สิ้นสูญ ล้วนก่อเกิดพลังอันเกื้อกูล ทวีคูณความร้อนและผ่อนเย็น ไหว้พระพายสายลมรำเพยผ่าน หอมดอกไม้แย้มบาน ยามมองเห็น มวลอากาศเคลื่อนที่มีประเด็น ทุกสิ่งเป็นสัดส่วนล้วนผูกพัน คือดินน้ำลมไฟในพิภพ มนุษย์สัตว์ประสบอย่างสร้างสรรค์ ต้องเรียนรู้อนุรักษ์หลักสำคัญ อยู่ร่วมกันกลมกลืน แช่มชื่นใจ การทำลายธรรมชาตินั้นเกิดโทษ ธรณีพิโรธแผ่นดินไหว หักโค่นป่าพาเกิดอุทกภัย ประมาทก็เกิดไฟไหม้ร้อนแรง ด้วยเหตุนี้ชีวิตคือธรรมชาติ เอื้ออำนวย อำนาจดังแถลง เป็นกฎเกณฑ์ธรรมดามาแสดง วงจรแห่งครรลองของโลกเรา มนุษย์ และสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ถ้าไม่มีพื้นดิน แม่น้ำ อากาศ สายลม ดวงอาทิตย์ แสงสว่าง ต้นไม้ ดอกไม้ พืชธัญญาอาหาร ถ้าเรา อยู่ในเรือ กลางมหาสมุทร ทุกคนย่อมอยากไปให้ถึงฝั่ง ผืน แผ่นดินเกาะและภูเขา ถ้าเราอยู่กลางป่าที่แห้งแล้ง ร้อน ละอุ สิ่ง ที่ทุกคนค้นหาคือแม่น้ำลำธารห้วยหนองคลองบึงที่มีน้ำ เปี่ยมฝั่งใสสะอาด คนที่ถูกแผ่นดินถล่มทับอยู่ในหลุม ใหญ่อันมืดมิด สิ่ง ที่ทุกคน ต้องการอันดับแรกคืออากาศ หายใจและแสงสว่างต่อจากนั้นคืออาหารและยา ถ้าต้องค้างแรมอยู่ในถ้ำที่หนาวเย็น สิ่งที่ทุกคนต้องการคือ กองไฟ ที่แผ่ความร้อนและความอบอุ่น แม้ในการดำเนินชีวิต อย่างปกติ มนุษย์และสัตว์มีชีวิตและเติบโตได้ เพราะโลกของเรามีสิ่งแวดล้อมที่มีประโยชน์ยิ่งคือ ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า แร่ธาตุ อากาศ แสงสว่าง พลังงาน และ เป็นทรัพยากรชาติธรรมชาติที่เราพึ่งพาอาศัยนำมาใช้ประโยชน์และเป็น บ่อเกิดผลผลิต ทางเศรษฐกิจ เราจึงต้องร่วม มือกันอนุรักษ์ไว้ เมื่อเราเกิดมาก็ ได้พบเห็นธรรมชาติ แวดล้อมอยู่แล้ว จึงมักคิดว่าตนเองเป็นเจ้าของภูเขาป่าไม้แม่น้ำลำคลองหรือมิฉะนั้นก็คิดว่า สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นของสาธารณะ ใครอยากใช้ประโยชน์อย่างไรก็ได้ ทำให้เกิดการบุกรุกทำลายป่า โรงงานอุตสาหกรรมทิ้งน้ำเสียลงในแม่น้ำ มีการล่าสัตว์ป่ามาขายและขุดแร่ธาตุ ขุดค้นแร่ธาตุหินดินทรายมาใช้ จนธรรมชาติถูกทำลายหลายพื้นที่ การสงวนรักษาทรัพยากรธรรมชาติจึงเป็นสาระความรู้ที่ทุกคนต้องเรียนรู้เข้าใจ และมีจิตสำนึกที่จะร่วมกันถนอมใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อมนุษย์และทรัพยากรธรรมชาติพึ่งพากันเกื้อกูลกันอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ